อะจ๊อบสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลครับวันนี้พาท่านมาแอวกาดช่อแลอำอันอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับอันเขื่อนแม่งัดครับพี่น้องจ๋าดูบรรยากาศดีแม่ม่วนเนาะอ๋อ ปอทอมีแผวอึ่งครับเอ้ยไม่ใช่กบมันเนาะโอ้โตเหมาะขนาดครับสปะสเปดครับพี่น้องจ๋าถ้าขายบ่ออกกระจับเบอร์ครับพี่น้องจ๋า <laughs> แม่นกระจับแม่ก้างามเด้อพี่น้องจ๋าท่านใดกายมาอย่าลืมมาแวะนะครับพี่น้องจ๋าพอแล้วโอ้ยม่วนแต่แต่ครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ผมหันแล้วมันเป็นอะไรอย่างที่สวยงามมากๆเลยครับท่านใดที่กายมาอำเภอแม่แตงอย่าลืมแวะมาแอวเนอะปลาทอมม่วนนี่ปลาเขื่อนแม่งัดครับพี่น้องจ๋าสดๆเขย่ายังนี่ขจับเบอร์เลยครับพี่น้องจ๋าขายบ่ออกเดี๋ยวสักกำเตอเบอร์ออกแน่ <laughs> นี่พี่น้องจ๋า พี่น้องม่วนแต่แต่ครับบรรยากาศครับพี่น้องจ๋า ถนนเส้นนี้เปิ้นงามแต่แต่แล้วก็บ้านแต่ละหลังนี่เป็นบ้านเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับพี่น้องจ๋าเด้อโอ้ยส้มโอใช่ไหม แม่น งามแต่แต่อีแม่
เนื้อก็สวย
โอ้ยไม่กล้าเงินก็สวยอีอือหือกันละคนใจดีทั้งนั้นเลยครับแล้วก็นั่งนับเงินมันม่วนแต่แต่ยุคลุงตู่นี่นับเหรียญจะไม่เป็นแถวเลย <laughs> เนาะพี่น้องจ๋าเนาะมีก็เหรียญนะบัดนี้นะป้าต่อจะได้นะกายมาอย่าลืมมาอุดหนุนเปิ้ลกันเนอะโอ้เอ็นดูแต่แต่พี่น้องจ๋าถั่วเนี่ย กำมัดละซาวบาทนะครับถูกขนาดครับพี่น้องจ๋ากาดซ้อแลนี่มีอย่างแล้วก็อันแม่งัดนี่นะมีอย่างที่มันม่วนแต่แต่ครับมาเตอะม่วนแต่แต่ม่วนบ่ม่วนมาเกิดพอแล้วครับพี่น้องจ๋านี่เชียงทุนมีขายอันนี้ขวดกระทิงแดงครับสามสิบบาทนี่เนาะอันนี้อย่างนี้เหล้าขาวสามสิบห้านี่หรออันอย่างนี้แม่วังนี่นะโอ้ยม่วนแต่ได้สาวบาทครับพี่น้องจ๋า สุดยอด <laughs> บ้านคุณมีก่อบ้านผมเนี่ยม่วนแต่แต่เลยอ่าจากผมวิเจเสือน้อยครับพาท่านแอลกาดช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋าโอ้โหบ้านแต่ละหลังหันก็งามแต่แต่ครับพี่น้องนี่ <laughs> มีเนนน้อยยิ้มเลยนะว้าเลิศนี่ นี่ครับถนนวัฒนธรรมผมว่าน่าเส้นนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินได้แล้วก็โอ้โหสวยแต่ครับมีโรงข้าวตั้งไหนนะงามงาม อ่ะ จามนั้นครับ